สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับที่กำลังจะมีปืนรุ่นใหม่ๆเนี่ยมาทำรีวิวให้กับเพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะครับสืบเนื่องมาจากประมาณสัก สองถึงสาม อาทิตย์ก่อนเนี่ยผมทำโพสต์ชุมชน YouTube นะครับว่าปืนลูกกรดเป็นปืนยาวลูกกรดเนี่ยจะไปที่ยี่ห้อไหนรุ่นไหนดีนะครับก็มี choice ทั้งหมดสี่ choice อันที่หนึ่งก็คือตัว ซี เอ็ม เอ็ม จี choice แรกนะครับที่สองก็คือตัว Smith and Wesson เอ็ม พี สิบห้าสองสอง สามก็คือ Colt เอ็ม โฟร์ สี่ก็คือตัว Henry คันเหวี่ยงนะปรากฏว่าก็ให้เพื่อนสมาชิกเนี่ยช่วยโหวตนะครับผลชนะเลิศก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับตัว Henry คันเหวี่ยงเนื่องมาจากว่าผมเนี่ยยังไม่เคยมีปืนรุ่นแบบนี้เลยนะครับก็เลือกเขาเข้ามานั่นเองนะครับโอเคทีนี้ก็เลยว่าจะลองมารีวิวนะครับพูดคุยกันในเบื้องต้นส่วนเรื่องของการยิงทดสอบเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้นะครับผมมีจังหวะเวลาที่เหมาะสมเนี่ยก็จะนำตัวปืนไปยิงทดสอบอีกทีหนึ่งทีนี้ก็ลองมาดูนะครับที่ตัวปืนว่าเป็นอย่างไรบ้างกระเป๋าเห็นนะครับสีส้มๆแบบนี้นี่ ได้รับความอนุเคราะห์จากห้างปืนกฤษณะห้างปืนเอราวัณห้างปืนกรุงไทยร้าน Tactical Solution นะครับทั้งหมดสี่ชื่อที่ผมเอ่ยมาเนี่ยก็คือเป็นเจ้าเดียวกันนะครับมาจากคุณอุเทนและก็คุณสุเทพซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยให้ความอนุเคราะห์นะครับแล้วก็ทีมงานนะให้ความอนุเคราะห์ผมเนี่ยพูดคุยแล้วก็รู้สึกว่าผมต้องต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ให้ความเมตตาแล้วก็กรุณาผมในหลายๆเรื่องนะโอเคนะครับทีนี้มาดูที่ตัวปืนนะครับว่าเป็นอย่างไรอ่า เปิดกระเป๋าไปพร้อมๆกันเลยนะครับนี่ ปึ๊บ อ่าเป็นกระเป๋าของแท้นะครับของเฮนรี่เลยมาแล้วครับตัวปืนโอ้โห แสบตาเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวหยิบปืนออกมานะก่อน เดี๋ยวหยิบปืนออกมาก่อนนะครับนี่ โอเค อ่าหลบไว้นะครับด้านข้าง จับถือปืนนะครับทุกครั้งตรวจสอบความปลอดภัยก่อน นะเคลียร์ลูกนะครับ ตรวจสอบในรังเพลิงว่าไม่มีลูกนะครับปืนปลอดภัยกระบอกนี้อีกทีนึง โอเคนะครับปืนปลอดภัย นะลดนกลงนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับเป็นรีวิวแบบเบื้องต้นก่อนนะครับว่าตัวปืนเนี่ยเขามีความสวยงามแล้วก็สเปคปืนเนี่ยเป็นอย่างไรนะปืนกระบอกนี้นะครับเป็นปืนขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ ยิงลูกนี่ครับเป็นลูกขนาดจุดสองสองนะครับแบบนี้บรรจุในหลอดนะครับบรรจุเนี่ยได้ สิบหกบวกหนึ่ง สิบหกบวกหนึ่งนะครับเรามาดูนะที่ด้านขวาของตัวปืนนะครับแบบช้าๆใกล้ๆนะครับเรามาดูนะ สวยงามมากๆนะครับลำกล้องยาวยี่สิบนิ้วนะครับที่เพื่อนสมาชิกกำลังเห็นอยู่ ลำกล้องยาวทั้งหมดยี่สิบนิ้วนะครับนี่ทางด้านขวาของตัวปืน ไม้นะครับเป็นไม้วอลนัทนะ ลายสวยมากๆนะครับพานท้ายก็เป็นทองเหลืองนะตัวกระโหลกปืนก็เป็นทองเหลืองนะครับนี่ ทางด้านขวา ไปแล้วนะครับ ดูทางด้านซ้ายบ้างนะครับ เรียกว่ามันมันเงาจนแสบตานะครับ ดูนะฮะ ส่องเป็นกระจกได้เลยครับ นี่ ปึ๊บนะครับ ให้ดูช้าๆนะ ด้านล่างนี่คือเป็นหลอดบรรจุกระสุนนะครับ ด้านล่าง อ่า ค่อยๆดูไปนะครับปึ๊บ โอเค ทีนี้นะครับ ด้านบนนะก็จะมีศูนย์นะครับมาให้ ศูนย์หลังเนี่ยเป็นศูนย์ปรับได้นะครับ รูปนะคล้ายๆกับเขากวางนะครับ คล้ายๆอย่างนั้นนะ สามารถปรับระยะใกล้ไกลได้นะครับ ศูนย์หน้าก็จะเป็นศูนย์นะครับ ที่แต้มตัวทองเหลืองมาให้นะครับ เล็งง่ายนะครับ แล้วก็มองชัดเจนดี นะแบบนี้นะครับ ระบบการทำงานก็คือเป็นระบบต้องอ่าเรียกว่าคานเหวี่ยงนะครับ ก็คือเอานิ้วเนี่ยสอดเข้าไป สอดเข้าไปนะครับ แล้วก็งัดขึ้นมาปึ๊บ ไปเพื่อเป็นการป้อนลูกนะครับ เข้าไปในรังเพลิงป๊าบนะครับ แล้วก็ทำการยิง เสร็จก็พอกระสุนลั่นออกไปนะครับ ก็ทำการคัดปลอกโดยการงัด ตึ๊ดนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เข้ารอบเดิมอ่าประมาณนี้นะครับ การบรรจุเข้าไปในตัวปืนนะครับ มันก็จะมีหลอดบรรจุอยู่นะด้านล่างนะครับ ตรงนี้เห็นว่ามันจะมีล็อกอยู่นะครับ ตรงนี้ เราก็ทำการบิดนะครับปึ๊บอ่าบิดออกมาครับ แล้วก็ดึง ดึงออกมาเลยนะครับ นี่มันก็จะเป็นแท่งทองเหลือง ตรงนี้จะมีช่องนะครับสำหรับใส่ลูกเข้าไป เดี๋ยวผมจะลองสาธิตนะครับ การใส่ลูกสักสามลูกนะลองดูนะครับ นี่ ใส่เข้าไปก็คือเนี่ยฮะตามทิศทางของเขาเลยครับ นี่ ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เอียงนิดหนึ่งอ่าให้มันเข้านะครับหนึ่งต่อไปนะครับสองอ่าเอียงนิดนึง ต่อไปนะครับสามเอาสักสามลูกก่อนนะครับ พอใส่เสร็จครบทั้งหมดสิบหกนัดก็ทำการปิดอ่าปิดไปนะครับ แล้วก็ดันนะครับ ให้มันสุดแล้วก็บิดกลับปุ๊บเพื่อเป็นการล็อกเรียบร้อยนะครับ จากนั้นปืนกระบอกนี้ก็พร้อมยิงนะครับ การทำงานก็ทำการ งัดนะครับไอ้เจ้าตัวคานนี้นะเพื่อ เตรียมนะครับ เอาลูกเนี่ยขึ้นมาจ่อไว้ จากนั้นก็ใส่เข้าไปนะครับช้าๆนะปุ๊บเนี่ยเห็นไหมฮะลูกเข้าไปแล้วครับอ่านี่คือนัดที่หนึ่งจากนั้นทำการลั่นไกยิงนะครับ ปั้งนะเสร็จปุ๊บนะครับ ก็คัดปลอกออก อ่าแบบนี้ครับได้มาละหนึ่งมาแล้วครับปุ๊บสองปั้งนะครับสาม นี่นะครับสามเรียบร้อยนะครับ แบบนี้ง่ายนะครับเรารู้สึกว่าเบามาก คือมันให้ความ smooth แล้วก็นุ่มนวลมากนะครับ ในการเหวี่ยงเนี่ยคือเบาเบาจริงฮะต้องบอกว่าเบามากนะดูการลั่นไกนะครับ ขออนุญาตสับไกนะทีหนึ่งนะครับปึ๊บ คือแตะนิดเดียวนะครับเนี่ยลั่นแล้วนะฮะถือว่าเป็นปืนที่ให้ความนุ่มนวลนะในระบบการทำงานมากๆนะครับ สวยงามนะส่องแทนกระจกได้เลยครับดูนะฮะเงาจริง นี่ เดี๋ยวเอาไว้นะครับ ผมมีโอกาสนะครับ มีจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะครับ ก็จะนำตัวปืนเนี่ยไปยิงทดสอบอีกทีหนึ่งดูเรื่องของความแม่นยำต่างๆนะครับ ของตัวปืนว่าจะเป็นเช่นไรนะแล้วเพื่อนสมาชิกบอกว่าให้ผมเนี่ยแต่งตัวเป็น คาร์บอยนะครับ ไม่รู้ว่าจะหาเสื้อผ้าได้หรือเปล่านะก็จะลองดูนะครับ น่าสนใจนะ ระบบนี้ยังไม่เคยมีนะครับ ถือว่าเป็นปืนกระบอกแรกที่ได้สัมผัสอ่าคานเหวี่ยงนะครับแบบนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจกันเสมอมานะครับ เมื่อเช้าผมเพิ่งจะโพสต์ชุมชนไปนะครับ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะครับว่ายอดผู้ติดตามเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ท่านนะครับ ก็ต้องโอ้รู้สึกดีใจนะครับ ดีใจมากๆ แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะในการทำคลิปนะครับ โอเค วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ